สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับเป็น Chevrolet นะครับ นี่ก็มาติดตั้งแถวดอนหัวฬ่อนะครับ ลูกค้าแต่งหล่อเลยนะครับ ลูกค้าติดตั้งเป็นนะครับ Parking Mode นะครับ บันทึกขณะจอดนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ การบันทึกก็ถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับ ตอนที่ลูกค้าดับรถอยู่นะครับ มาเคลื่อนไหวใกล้รถหน้ารถนะครับ ตัวกล้องบันทึกทันทีนะครับ เรามาดูตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับ การเดินสายนะครับเนี่ย การเดินสายก็จะเก็บไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตามขอบต่างๆนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลย ตัวกล้องก็อยู่หลังกระจกพอดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับ ลูกค้า แล้วมาดูกล้องหลังครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็กล้องหลังนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลย ส่องออกไปหลังกระบะนะครับ เห็นหมดนะครับ หลังกระบะนะครับ ไฟท้ายยางอะไหล่นะครับ ชอบหายนะครับ แถวนี้นะครับ เจอแน่นอนนะครับ ตัวโจรนะครับ ต่อมามาดูกล้องหน้ากันนะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ เนี่ย ก็เก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ อยู่ใต้เซ็นเซอร์พอดีนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ตัวกล้องไม่สั่นนะครับ เวลารถวิ่งทำงานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตามขอบนะครับ สนใจนะครับให้ลูกค้าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมสวัสดีครับ